คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ altcoin หลายตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Solana นะครับแล้วก็เหรียญ altcoin ที่อยู่ใน chain Cosmos Ecosystem นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ Moonbeam Moonriver นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของโปรเจกต์ IMX หรือว่า Immutable X นั่นเองที่ตอนนี้ถือว่าฮอตฮิตนะฮะก็เรียกได้ว่าวันนี้มีอยู่ 5-6 เหรียญหรือว่า 5-6 altcoin นะครับซึ่งตอนนี้ราคาคริปโตตกต่ำลงมาใช่ป่ะเหรียญต่างๆเหล่านี้ลงยับเลยนะครับแต่ ก็มีข่าวดีนะซึ่งผมไม่อยากที่จะให้เพื่อนๆพลาดข้อมูลข่าวสารสำหรับเหรียญ altcoin นะครับผมยังไงก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็อาจที่จะเป็นโอกาส อะไรก็เป็นไปได้นะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันนะครับยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอมาอัปเดตราคาในณขณะนี้กันก่อนนะฮะ Bitcoin อยู่ที่ 37,100 นะครับ Ethereum 2,666 เนาะ BNB 370 นะครับ Cardano 1.05 Solana 100 เป๊ะเลยนะครับผม XRP 0.6 แล้วก็ Terra 50 เป๊ะๆเช่นเดียวกันเนาะสำหรับโปรเจกต์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับก็คือ Juno นั่นเองนะแล้วก็มี Quant เราได้พูดถึงกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะสำหรับ Juno เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัว chain หนึ่งนะครับผมที่อยู่บน Cosmos Ecosystem ด้วยนั่นเองซึ่งก็ถ้าเราดูเนาะ Cosmos พุ่งนะฮะ Osmosis พุ่ง Juno ก็พุ่งเลยเรียกว่า Cosmos ที่แข็งจริงๆนะครับผมในช่วงนี้ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Cosmos ด้วยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Solana กันก่อนเลยนะฮะที่เราได้คุยกันถึงเมื่อวานนี้เนาะว่าโอเคมีเรื่องของโดนแฮ็กนะฮะแต่เนี่ยต้องบอกว่า Solana ไม่ได้โดนแฮ็กเนาะเป็นเรื่องของ Wormhole ที่เป็น Bridge นะครับ Bridge ขนเงินจาก Ethereum ให้มาใช้ที่ Solana ได้เนี่ยอันนั้นอะที่โดนนะครับผมซึ่งโดนไปกว่า322ล้านเหรียญเนาะซึ่งทำให้นะครับผม Solana ได้ตกไปกว่า 13% ในเมื่อวานนี้นะครับผมแต่ตอนนี้กลับมาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ต้องยอมรับว่าไอ้เงินที่หายไปเนี่ยหรือว่าถูกขโมยไปเนี่ยสำหรับเหรียญ Ethereum จากการ bridge ในครั้งนี้ไม่ได้ เกี่ยวข้องอะไรกับคนที่เข้าไปใช้งานนะคือคนที่เข้าไปใช้งานเนี่ยไม่ได้โดนอะไรแต่อย่างใดนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องเพื่อนๆชาวแฟนๆ Solana จะได้ อุ่นใจนะฮะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเนาะซึ่งตอนนี้นะฮะทาง Bridge หรือว่าทาง Wormhole เนี่ยก็ได้ทำการ Restore หรือว่าเอาเม็ดเงินยัดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เลยได้ว่ากลับมาใช้งานเป็นปกติแล้วก็ไม่ได้มีผู้เสียหายแต่ผู้เสียหายก็น่าที่จะเป็นในส่วนของ ตัวเจ้าของโปรเจกต์เองนะครับผมนะหลายคนก็ออกมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเงิน 120,000 ethereum เนี่ยมันกลับมาได้ยังไงนะฮะมีคนมาแซวว่าคุณรู้จักแซมไหมนะครับผมประมาณนั้นก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ก็เป็นหนึ่งเรื่องแหละที่โอเคตอนนี้กลับมาแต่ก็คนก็คงจะเสียวๆเหมือนกันในการที่จะใช้งาน Bridge ต่างๆในณขณะนี้ซึ่งถือว่าก็มีข่าวไม่ค่อยจะดีนักเกี่ยวกับ bridge เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะฮะโอเคต่อมานะครับผมจะเรามาดูที่ทาง Juno กันบ้างเนาะก็ Juno วันนี้เติบโตมากว่า 19% ก็เรียกได้ว่ามาติดอันดับ top 100 แล้วนะเพิ่งที่จะมาติดเป็นครั้งแรกนะครับผมสำหรับ Juno เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง chain ที่อยู่บน ตัว Cosmos Ecosystem นะฮะ ซึ่งตอนนี้มีการใช้งานต่างๆเนี่ยปาเข้าไปลองแค่ Juno นะ อยู่เหนือ Cosmos แล้วนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ คือถ้าจะ bridge เนี่ยผม ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าตัว IBC ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าที่จะ safe กว่าหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะสำหรับการใช้งานข้าม chain ข้ามไปข้ามมา ผมคิดว่าตัว Cosmos น่าที่จะมีภาษีที่ดีกว่า ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มีการแฮ็กในเรื่องของตัว Bridge ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยได้ส่งผลให้การใช้งานตัว Cosmos เยอะ ไปด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูเนาะ แต่ตอนนี้ Osmosis แล้วก็ Juno เติบโตแรงไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเองนะ รวมถึงถ้าเราเข้าไปดูนะจะสังเกตนะฮะว่า ตัวOsmosis นะครับ มีในเรื่องของ monthly active user เนี่ยกว่า 200,000 นะแล้วก็ Juno เนี่ยปาเข้าไปกว่า 50,000 นะครับผมก็เรียกได้ว่าเติบโต เพิ่มมากขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะฮะทั้ง 3 ตัวเลยเนาะ Osmosis Cosmos แล้วก็ Juno ลองศึกษาโปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้ดูก็ได้นะครับ โดยเฉพาะ Cosmos ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ทำมานานมากเนาะแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะออกดอกออกผลหรือว่าเริ่มที่จะเห็นทิศทางว่าเฮ้ยมันใช้งานได้จริงนะ <laughs> ถ้าเราดูนะครับก็ลองศึกษากันดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Avalanche กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดในเรื่องของ Daily Transaction นะฮะใน 7 วันหลังสุดเนาะ ตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตดู Ethereum ก็ drop ลงมานิดๆหน่อยๆนะแต่ Fantom เนี่ยลงมาอยู่เยอะเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้ว Fantom ก็ก่อนหน้านี้มันโตค่อนข้างแรงเนาะทะลุ 1 ล้าน transaction นะฮะแต่ตอนนี้นะครับผมก็ drop ลงมานิดนึง แต่สิ่งที่กำลังเติบโตที่มาแรงในช่วงนี้ก็คือ AVAX หรือว่า Avalanche นั่นเองที่ Network แข็งแกร่งแล้วก็เติบโตมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะฮะประกอบกับนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่าจำนวน bridge หรือว่าจำนวนเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปเนี่ยถ้าเราสังเกตดูตัว info นะฮะ คือมีจำนวนเม็ดเงินเนี่ยที่เข้าไปยัง chain Avalanche เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับถือว่าใช้ได้เลยนะฮะถ้าเรา เข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าจำนวนเม็ดเงินที่ bridge เข้าไปในตัว network เนี่ยสีเขียวตรงนี้เห็นปะสีเขียวนี้คือเยอะกว่าจำนวนที่ถอนเงินออกมาด้วยนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่า โหดอยู่พอสมควร แล้วก็ฮอตอยู่พอสมควรสำหรับตัว Avalanche ในขณะนี้นะฮะประกอบกับถ้าเปรียบเทียบกับ ทาง Ethereum นะฮะสำหรับตัว ratio เนาะเทียบกันนะฮะ Avalanche ตอนนี้อยู่ที่1ล้าน1แสน Ethereum อยู่ที่1ล้าน1แสนเหมือนกัน Ethereum เยอะกว่านิดหน่อย แต่ก็เกือบๆที่จะไปเทียบเท่า Ethereum แล้วนั่นเองสำหรับ Avalanche นะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ AVAX นะฮะก็ตอนนี้อยู่ในอันดับ 4 นะรองจากแค่ Binance Smart Chain ซึ่งผมก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะที่ Avalanche จะแซง Binance Smart Chain อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง เพราะว่ามันอยู่ที่9 billion แล้วนะฮะ9 billion แล้ว Binance อยู่ที่ 11 เนาะ อันดับ2เนี่ยเป็น Terra นะครับยังไงก็ต้องติดตามสถานการณ์ กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของPolkadot กันบ้างนะ ก็จะเป็น 2 โปรเจกต์ที่โด่งดังนะครับ ก็คือ Moonbeam แล้วก็ Moonriver หรือว่าเหรียญ GLMR แล้วก็ MOVR นั่นเอง เป็น 2 พี่น้องกันแล้วกันเนาะ Moonbeam Moonriver นะฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ แต่ต่างกันที่ Network ไม่ว่าจะเป็น Network ของ Kusama แล้วก็ Network ของ Polkadot นั่นเองนะฮะ ซึ่งล่าสุดนะครับทาง Moonbeam เนี่ยก็ได้เปิดแล้วนะในเรื่องของตัว EVM compatible นะฮะ Bridge เนาะสำหรับให้คนเนี่ยเข้ามาใช้งาน ตัว DApp ต่างๆเนาะหรือว่ามาสร้าง DApp ต่างๆเนี่ยบน Moonbeam ได้ในหนึ่งซึ่ง Moonbeam เนี่ยก็เป็น Smart Contract Platform หรือว่าเป็น Layer 1 Platform นะครับที่จะให้คนเนี่ยเข้ามา สร้างแอปต่างๆ ที่อยู่บน Polkadot Polkadot เนี่ยคิดง่ายเลยว่ามันเป็นเหมือน Layer 0ไอ้ Moonbeam เป็น Layer 1นะครับประมาณนั้นแล้วก็ให้คนมาสร้าง DApp ต่างๆ บน Layer 1 อย่าง Moonbeam นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตแล้วก็ มีการใช้งานที่เริ่มที่จะใช้งานจริงๆจังๆ ได้แล้วนั่นเองสำหรับ Moonbeam แล้วก็ Moonriver เนาะรวมถึงนะครับทาง Moonbeam นะฮะก็ได้มี Bridge เหมือนกันจากทาง Polygon นะครับก็เลยได้ว่าสามารถที่จะดึงเม็ดเงินจากแฟนๆ Matic มาใช้งานตัว Network ของ Moonbeam ได้นั่นเองผ่านทาง Stellar Swap เนาะ Stellar Swap เนี่ยก็ถือว่าเป็น DEX เจ้าหนึ่งเจ้าดังนะครับผมของ ที่ network ของตัว Moonbeam นั่นเองก็ยังไงถ้าใครไม่ได้รู้จัก Moonbeam หรือว่ายังไม่ได้เข้าไปศึกษาก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้สำหรับตัวโปรเจกต์นี้นะซึ่งก็ก่อนหน้านี้เพิ่งที่จะชนะตัว crowdloan ไปนั่นเองนะสำหรับตัว Polkadot นะครับผมซึ่งก็จริงๆ Moonbeam เนี่ยจะเป็นพี่น้องกับทาง Moonriver นะแบบอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ Moonbeam อยู่บน Polkadot Moonriver อยู่บน Kusama นั่นเองนะครับสำหรับราคา Moonbeam ตอนนี้ก็ถือว่ายับอยู่พอสมควรเนาะก็เลยได้ว่าเพิ่งที่จะเข้า Exchange อย่าง Binance ไปหมาดๆนะครับในประมาณต้นปีที่ผ่านมานี่เองเนาะแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะว่าคนที่เขาไปทำ crowdloan ได้เหรียญมาค่อนข้างเยอะอาจที่จะมีการเทขายบางส่วนยังไงก็ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับผมยังไงก็ถ้ากลับมาเป็นขาขึ้นแล้วก็ลองศึกษาลองพิจารณาเหรียญของตัว Moonbeam กันเอาไว้ด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Nintendo กันบ้างนะฮะก็เตรียมที่จะพิจารณาเนาะในเรื่องของการใช้ NFT นะครับผมให้มันมีประโยชน์ในขณะนี้แต่ก็อาจที่จะต้องรอหน่อยเนาะว่าจะออกมาใช้ในรูปแบบไหนนะครับผมแต่ก็เขากำลังพิจารณาว่าเฮ้ยจะเอา NFT มาใช้งานยังไงที่จะไม่ให้มันไปกระทบต่อความแบบสนุกของคนที่เล่นเกมนั่นเองซึ่งก็จะเน้นความสนุกแบบเดิมไปคือไม่อยากที่จะให้โลกบล็อกเชนหรือว่า สิ่งต่างๆที่สมมุติถ้ามันยังไม่พร้อมเนี่ยไม่อยากที่จะให้มันมากระทบต่อผู้เล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งโอเคผมคิดว่าอย่างนี้ก็น่าที่จะมาแหละเนาะในเรื่องของตัว NFT นะครับแต่ก็กำลังดูอยู่แหละว่าจะทำยังไงให้คนใช้งาน NFT แล้วก็มีความสุข ที่ไม่ได้ลดลงไปจากเดิมนั่นเองนะก็ต้องลองจับตากันดูสถานการณ์ของทาง Nintendo เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่ง developer ที่ยักษ์ใหญ่นะครับผมเพราะว่าเป็น developer ของ Super Mario แล้วก็ Pokemon ด้วยนั่นเองนะก็ โหถ้ามีโปเกมอนนี่มี NFT นี่น่าจะมันอยู่พอสมควรนะครับผมยังไงก็ต้องรอจับตากันดูกับสำหรับสถานการณ์ จากทาง Nintendo นะฮะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Immutable X กันบ้างนะฮะก็พุ่งแรงในช่วงนี้นะครับเป็นในเรื่องของ GameStop นะครับเป็น partner ด้วยนะซึ่งก่อนหน้านี้ GameStop ถือว่ามีข่าวมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันที่จะเปิด NFT Marketplace ถูกต้องไหม เปิดเรียบร้อยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการ partner กันกับทาง Immutable X นะแต่อันนี้ คือจับมือกันเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เปิดนะก็ต้องจับตากันดูเนาะว่าตัว Marketplace ของ GameStop เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตัว Marketplace ของ Immutable X เนี่ยหน้าตาไม่ work เลยนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ไม่ค่อยคือใช้งานดีนั่นแหละแต่หมายถึงว่าหน้าตามันไม่ค่อยสวยเท่ากับ OpenSea หรือว่าตัวอื่นนั่นเองซึ่งการมาของ GameStop ที่ build อยู่บน Immutable X เนี่ยน่าจะทำให้คนเนี่ยชื่นชอบเนาะเพราะว่าเราใช้ Ethereum ในการจ่ายแล้วก็เป็น Layer 2 ที่อยู่บน Ethereum ได้รับความ secure ความแข็งแกร่งของ Network Ethereum ด้วยนะครับก็ คนน่าที่จะชื่นชอบกันแล้ว GameStop ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะยักษ์ใหญ่ก็น่าที่จะทำให้ มีแรงกระเพื่อมมาเยอะอยู่พอสมควรแหละหรือว่าทำให้เม็ดเงินต่างๆที่อาจจะไม่ได้สนใจ Bitcoin ไม่ได้สนใจคริปโตเลยอะแต่ฉันชอบ GameStop ฉันชอบ NFT ก็อาจที่จะเข้ามาในโลก NFT ผ่านทาง GameStop ได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ปกติมากเลยนะที่คนจะไม่รู้จัก Bitcoin แต่รู้จัก NFT เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูใน Google ที่ Search เนาะ คำว่า NFT เนี่ยแซง cryptocurrency นะครับเรียกได้ว่าใหญ่อยู่พอสมควร ตัว GameStop ก็ถือว่าคิดถูกมากๆนะอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะที่เข้ามาในโลก NFT ผ่านทาง Immutable X นะครับผมจะได้ค่าแก๊สที่ถูกลงไปด้วยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปดูเนาะในเนื้อหาพิเศษนะครับที่ผมทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ในตัว episode ที่ 40 นะครับผมสำหรับตัว Layer 2 Next Generation Digital NFT Collectible นะหรือว่าพูดถึงในเรื่องของตัว Immutable X หรือว่า IMX นะในวันที่ 12 เดือน 11 ปีที่แล้วนั่นเองยังไงอย่าลืมเข้าไปดูกันนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของรางวัลจาก Crypto Dog กันไปนะครับก็คือคุณวุฒินั่นเองนะครับผมบอกว่าช่วงนี้โซย่ำแย่เลยครับโดนแฮ็ก W Ethereum ไปกว่า 120,000 นะจริงก็ โซโดนซัดอ่วมอยู่พอสมควรแต่ตอนนี้ comeback นะผมคิดว่ามันจะกลับมานะครับผมซึ่งก็ ตอนนี้ตัว Bridge เนี่ยกลับมา run เรียบร้อยแล้วนะยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับผมสำหรับแฟนๆ Solana นะครับตอนนี้ไม่มีผู้เสียหายอะไรแต่อย่างใดแล้วนะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับทางโซนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็สามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ทีมงาน Crypto Dog ทุกๆคนเลยนะครับหรือว่าคนที่ต้องการดูในเรื่องของตัว Exclusive Content ข้อมูลวงในก็ดูในเรื่องของตัวเนื้อหาพิเศษ410 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีคอนเทนต์พวก Research Paper ต่างๆ งานแปลต่างๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในโลกคริปโตที่กำลังลงมาอยู่แรงๆในช่วงนี้เนาะก็ลงแรงก็ขึ้นแรง ผมคิดว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาส นะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไร ผมคิดว่าก็เราอาจจะเสียโอกาสไปได้ในอย่างไรข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะโอเคก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมกันจนจบ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปเนาะสวัสดีครับ